นี่คือวันที่เป็นชัยชนะของประชาชน ยิงปืนนัดเดียว ได้นก2ตัว วันนี้ต้องเป็นวันที่บันทึกไว้ ตั้งแต่เช้าศาลรัฐธรรมนูญส่งข่าวดีให้ผม นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
ชูวิทย์สะใจ คนซวยไม่ได้ล้างหน้า พูดถึงใครโดนหมด
อันนี้คือสิ่งที่สมควร เพราะนายศักดิ์สยามมีนอมินีชื่อนายศุภวัฒน์เพิ่งพูดไปหยกหยกฟ้าดินเป็นพยานเถอะครับ ไม่คิดว่าผมเนี่ยวาจาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ไปอยู่ใกล้ชิดใคร เพราะบอกผมสติไม่ดีผมก็คงสติไม่ดีให้ผมไปล้างหน้าผมก็ไปล้างหน้า และความซวยมันก็ปรากฏขึ้นคือนายศักดิ์สยาม
นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจชื่อดังโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมามีรายละเอียดดังนี้ คนซวยไม่ได้ล้างหน้า ไม่รู้เป็นอะไร พูดถึงใครเป็นโดนออกโดนปลดโดนไล่โดนสอบ ล่าสุดตั้งแต่เช้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายศักดิ์สยามชิดชอบหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกรณีใช้นอมินีถือหุ้นแทนในหจก.บุรีเจริญคอนสตรัคชั่นแค่อาทิตย์ก่อนไปล้างหน้าที่กระทรวงคมนาคมแล้วเอาน้ำยาบ้วนปากฝากไปให้เพราะนายศักดิ์สยามบอกว่าผมสติไม่ดีและตื่นนอนไม่ได้ล้างหน้า วันนี้โดนปลดไปนั่งตบยุงที่บ้านบุรีรัมย์ซะแล้วและผมก็จะแถลงข่าวเจาะนายศุภวัฒน์นอมินีของนายศักดิ์สยามพอดิบพอดีอย่างกับเตี๊ยมกันไว้นายศุภวัฒน์เป็นลูกจ้างบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์ 1991 จำกัดของนายศักดิ์สยามมีเงินเดือนแค่ 9,000 บาทตามข้อมูลประกันสังคมแต่ดันมีเงินซื้อหุ้นหจก.บุรีเจริญคอนสตรัคชั่นต่อจากนายศักดิ์สยามเป็นเงิน 119 ล้านบาทแล้วยังมีเงินให้บริษัทนายจ้างกู้อีก 221 ล้านบาทแถมบริจาคเงินให้พรรคภูมิใจไทยอีก 7.5 ล้านบาทปี 2563 ถึง 2564 หจก.บุรีเจริญคอนสตรัคชั่นได้รับงานจากกระทรวงคมนาคมทั้งทางหลวงทางหลวงชนบทรถไฟรวม 1,220 ล้านบาทพูดตรงๆนายโอหรือศักดิ์สยามโง่จริงทำไปได้ไงเป็นเพราะสวนกุหลาบคอนเน็กชั่นทั้งนั้นเชื่อมโยงกันตั้งแต่เนวินศักดิ์สยามปลิวนกหวีดชอการช่างและนายสุชาติปปช.ที่ใครๆก็วิ่งเข้าหาแต่จริงๆแล้วดันขาดคุณสมบัติวันนี้ผมชำแหละไปเรียบร้อยเพราะรถไฟฟ้าสายสีส้มสุดอาถรรพ์ลามไปถึงชอการช่างที่งาบที่ดินสปก.ตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีโดยใช้ชื่อพนักงานบริษัทตัวเองไปครอบที่ดินสปก.
แทนที่จะให้เกษตรกรผู้ยากไร้ได้มีที่ทำกิน ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมทั้งวันนี้สารวัตรซวยยังโดนอีกพร้อมกัน วันซวยของคนไม่ล้างหน้าแท้ๆ